เขาเอิ้นอิหยังวะเนี่ย
ตุ่มกุ้ง
ตุ่มกุ้งมื้อนี้มาใส่ตุ่มกุ้ง
บ่เคยใส่กันละสิลองใส่เบิ่ง
ลองใส่มันดูครับ
เอาอิหยังอีกบ่เนาะหัวอาหารดิ
ไอ้หัว
หัวอาหารเจ้าดิอยู่ใส่บ่ผมผมหอยไปหันยังอยู่มันสอนมันบ่กินเจ้ากวนน้ำมันดูโพดบีบบีบไว้กวนน้ำมันดูไร
อื่นสิมานบ่ก้อยว่าจันดอก
ท่านนี่ฮอน ท่านนี่ฮอนน้องก้อยแล้วสิก้อยแซ่บเด้อสิท่านนี่ฮอนไปยกก้อยแล้วเว้ย
ติดตามชมครับ มื้ออื่นเราไปเยถม
ประมาณสามโล
ยังได้สามโลกุ้ง
กุ้งสามโล
ตักไว้เพื่อขาน้ำใหม่ปลามันตาย
บานาปลาปลาปลาดุกเขาไปไงปลาดุกมากินหัวอาหารเนี่ยมันบ้าไป
เอาปลานิ่นที่
ใช้จักอันไหม
สามบ่อย่าพึ่งเด้อเดี๋ยวสิว่านดอก
โอ้ว่าหลายตัวเนาะโอ้ปลาละลายเด้อจะมากินหัวอาหารหนูปลา
ปลาไหลปลาบ่กินหัวอาหารปลาย่านตาย
โอ้ยวานอาหารลงมาจันจะพอเครื่องโลยังไม่ทันได้มากินอยู่
ถ้าบ้านหรอบ่บ้านไปก็บ่กิน
ไอ้เรื่องสารบ่ค่อย
ตามลง
สาพญายโอ้เขาสูเลยเว้ย
อืม
เอาหยังละรอใช่ละห้ามหึมมัน
บ่มีละ
มึงเอาสีเลยบ่
กินหมดแล้ว
หัวอาหาร
เออเอาหัวหันปลาดุกใส่ก็ได้อยู่
หัวอาหารปลาดุก
มันก็เป็นตาแสบอู้ไข่ตัวละล้านโอ้ย
ยำสดๆเดี๋ยวบ่เป็นไงนี่
โอ้ยจะเป็นอย่างเขาก็
ให้ลองมึงมึง
ขนาดเขาก็กินกุ้งเต้นตัว
เออเอาลองมึงจังหวะนี้บอกท่านผู้ชมในกินแบบไหน
นี่แล้วกันหนวดมันกินเลยแล้วเนาะ
มัมเลยเลย
เฮ้ย
อืม อืม
ยำเลยว่าซั่น
อืมอืมเออ
หวานบ่ครับ
หวานเราไม่ต้องใส่เหล้าขาวอืมปลามัดก็มีให้เบิ่งก้อยเข้ากันได้เปิ้นร้านนั่นปลามัด นั่นตัวปลามัดล้างแล้วมันงามบ่ได้หลายเนาะล้างขี้หลายที
บ่หลังกินอะไรมันเข้าเนาะ
อืมมันมาคน
บ่นี่มันใส่มันใส่จมมันเลยบ่เขาต้องแขนเอามัน
ขี้หลาย
อืม
เขาสักลายก็ตัว ใส่ก็ใส่เราเราฟังมันยังขึ้นหากินเราฟังอีกแล้วกุ้งแม่บอกว่าสลีเดี๋ยวเขาไปอยู่ป่ะ
บ่ อันนี้กอดกอดเอื้อกนี่มันเราบ่บ่แม่นทรงใหญ่เด้อครับอันนี้แต่ว่าเพิ่นอันนี้หนาว
บอกแล้ว มันก็หนาวที่หน้าหนาวเนาะ
หนาวนะครับหน้าหนาวยามนี้หน้าหนาวอยู่บ้าบ้านทางพี่
บ้านทั้งพี่แล้วล้อม้อยแดงมันนึกหนาวแน่แหละ
บ่ไม่หนาวพ่อใหญ่
ไม่พ่อกว่าบ่
ตัวนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เสี่ยงครับ
บ่ได้ดอก
ใส่ตำหุ่ง
นี่ครับรถคู่รถคู่ใจครับรถคู่ใจเรา
ครูคักแล้วแลนขนาดละ
เบรก เบรกบ่มีจักขนไม้ยูคาเท่าใดนะครับ
ห้อยสองสามตันแล้วแหละแต่จับได้
สองสามตันแต่ว่าเบรกบ่มี
บ่มีเบรกเอาไปขายก็ได้
ยามจอดเฮ็ดจั่งใดยามจอด
ครับ ครับบ่เป็นตำนาเขาแล้ว
หมอสุขขันของแท้หน้าเลย
โทษ ลงขึ้นตาสร้างห้างแท้ก็แล่นลวงเลยตาสร้างเขาได้ถอยมาใหม่แล้ว <laughs> เลยเลยตาสร้างหมองสร้างใหม่เนาะหามเอ้ยว่ารถรถบ่มีเบรกเนาะมันหนักเนาะมันไหลลงไปเลยตี
เฮ็ดเล่นไปเรื่อยโอ้ยมื้อนี้แม่ผลงาน
โอ้ผลงานผ่านแน่นอน
ในแตลูกหอยสลีอ๋อใส่มันก็งามมือ
มักไว้หลายโพด
พอจูบพ่อใหญ่ว่าเอาไปปล่อยเขาเอาไปปล่อยผู้ใดมานำตัวหอยจูบหน่อยก็ได้นะ
มันหลังกี่ห่างมันเข้าดี
หลังขี่ห่างมันยาวเด้มันแปลนนำ
อ๋อตอนนี้เนาะครับเนาะฝากติดตามในเด้อครับ
เออเอาเท่านี้ละ ไปกินก้อยกุ้งบอกเขาแน่
ก็ว่าหันเด้
ปล่อยกุ้งครับ
เพิ่นเอิ้นกันผู้บ่าวหั่นตั่วเพิ่นเอิ้นน้องชายเพิ่น.